ฤกษ์งามยามไทยโดยอาจารย์โกวิทรอดเรือง วันพุธที่ 27 มิถุนายน 2555 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง อาทิตย์ขึ้นเวลา 5:53 น.ตกเวลา 6:49 น.เที่ยงจริงเวลา 12:21 น.วันมะแม่ไม่ถูกกับฉลู ในทางโหราศาสตร์ไทย ห้ามผ่าคลอด ห้ามรังวัดแบ่งโฉนดที่ดิน ห้ามริเริ่มไถหว่าน เปิดหน้าดิน ทำการเกษตรและโยธา ห้ามตัดผม ตัดเล็บ แต่งงาน วันนี้เหมาะแก่การดำเนินกิจการเสี่ยงระยะสั้นๆ ส่งคนป่วยเข้ารักษาในโรงพยาบาล เดินทางเผชิญโชคต่างถิ่น ท่องเที่ยวผจญภัย แข่งขันชิงแชมป์ ต่อสู้คดียึดทรัพย์ ทำอะไรแบบฉกฉวยโอกาส เหยียบคู่ต่อสู้ดีมาก วันนี้เหมาะในการเปิดอาคารนักสืบ ทหาร ตำรวจ เปิดสถาบันทางการค้นคว้าวิจัย ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอัปมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ สีมงคลวันนี้คือสีเขียวอ่อนตองอ่อน สีอัปมงคลคือสีชมพู เลขดีคือเลข 8 เลขไม่ดีคือเลข 3 เด็กเกิดวันนี้จะเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง เป็นตำรวจ เป็นทหารปราบโจร มีชื่อ มีเกียรติระดับพลเอก สนใจดูดวงแม่นๆ แบบส่วนตัวส่วนตัว กับอาจารย์โกวิทรอดเรือง โทร 081-929-6596